สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เสร็จแล้วกับข้าวข่อย เสร็จแล้วจ้า เมนูกับข้าวข่อยจ้า ผัดกะเพรา อันนี้ผัดกะเพราอกไก่เด้อจ้าเนี่ย ผัดกะเพราอกไก่ยั่วๆ เลยจ้า แซ่บรสจัด เฮ็ดรสจัดจัดพี่น้อง แล้วอันนี้ผักคะน้าข่อยก็รสจัดจ้ะ คือมีเผ็ดด้วย มันต้องมีเผ็ดด้วยเนอะผักคะน้าเนี่ย ผัดผักคะน้าเนี่ย เหมือนผัดผักคะน้าหมูกรอบเลยละ อันนี้ข้าวต้มข้าวโอ๊ตจ้ะ กินมื้อเช้า แต่ว่าใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ทันได้กินเลยจ้ะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแก้วแหน่เด้อจ้า ลงคลิปใดไปก็เงียบกริบ ลงคลิปไปใดก็เงียบกริบ เพิ่นคือว่ามีประสบความสำเร็จ ลงไปแตกปึ้งปึ้งปึ้งเลยว่าซั่น ข่อยก็เฮ็ดคลิปแบบบ้านๆ จั่งซี้น้อยๆ พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคอนทงคอนเทนต์อีหยังดอก บ่ได้คิดว่าเจ้าของจะแบบว่าล่วงหน้า ข่อยคือข่อยสิตันแหมพี่น้อง ข่อยจะเฮ็ดคอนเทนต์จั่งซั้นน่ะ ข่อยสิตัน ข่อยก็เอาแบบบ้านๆ เลย ลงแบบบ้านๆ คิดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็ลงเลยพี่น้อง สนับสนุน ซอยสนับสนุนแหน่เด้อเพื่อนๆ เด้อ แฟนเพจ แฟนยูทูบ แฟนติ๊กต็อก บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้อง